ที่ภาษาบ่นี่ เอา พูดแล้วนะครับพูดแล้วอีหลี ให้พี่น้องเลยสดชื่นเลย นะครับ ทีมงานสังเกตนะครับนี่แต่เยาวชนเลยวัยรุ่นนี่เป็นพวกแถวแหลมๆมา แน่นอนนี่หลี แต่ว่าเพชรน้ำงามนี่ราคามันกิโลลุงขับจะได้เพชรน้ำงาม นะครับ เพชรน้ำงามย่านในจุดถวายผู้พุทธาซื่อๆอยู่ดอก มันโดนล่ะ จุดถวายสเปียงล่ะ จุดไหนยังพอ นะครับ เดี๋ยวยี่สี่นี่แหละว่าท่านสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบเป็นอาทิตย์นี้รุ่น ฐานจุดที่หนึ่งคือผู้สีวนเบอาบัน เพื่อเพื่อแต่เป็นพ่อมันอาจจะนำก้อนเด้แล้วว่างเด้อ
ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต พี่น้องเข้าที่นี่เฟอร์นิเจอร์ติดตัวนะครับโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น แต่มันนี่ก็ถอดออกใส่กระเป๋าไว้นะครับแล้วก็โทรศัพท์ให้ปิดนะครับให้ปิด ครับ มันสิเป็นอย่างก็เป็นมันสิเกิดอย่างมันก็เกิดแต่ตัวเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ มันบ่เป็นเรื่อง บนบานศาลกล่าวอีหยังนะครับ ที่ทำให้ถูกต้องที่สุดก็คือกรมอุตุแหละครับ เสียแดดเนี่ยที่นามาอีกแล้วเสียแดดนะครับคนดีคนนี้ เออ คือกับไฟเสียแดดกับไฟหน้ายกเลยฝนตกทางรถนี่ เออปีใดมันแรงๆกับจูดแน่มันจะเดือนมีหน้ามันเนาะ คุณกันชัยมั้งโอ้ของหนังลูกไส้ของคุณพ่อสมัยตัวนี้ กันชัยบุญชม คุณกันชัยบุญชมนะครับ
มาเลยบ่ ใจเย็นใจเย็น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อีกห้าบ้างนะครับพี่น้องครับ อีกห้าบ้างนะครับบั้งไฟของ บ่าวดอกคูณ ถือว่าเป็นกรรมการที่มีมาตรฐานนะครับ เพราะว่าสิเป็นผู้สิเป็นผู้ยังนะครับก็ต้องเป็นห่วงนะครับ สุดยอด เจ้าของบั้งไฟน้ำมากแล้วก็ต้องเป็นห่วงนะครับ ให้ความเสมอภาคนะครับ พ่อสมัยจึงไหนนอกพ่อกันใช่บุญชม หรือว่าพ่อสมัยบุญชมนี่แหละนะครับ เอาเลยบ่ เอาเลยพระนาบาลนี่นี่เอาละจุดถวายปู่ศรี โอ้ยพ่อแม่อันตัวเนี่ยโอ้ย จุดถวายปู่มุตตะ มันติดปากเพราะว่าปู่ศรีพานไหลเอ้ามอบความไว้วางใจให้เลยล่ะเบาดอกคูณครับผม
มาพี่น้องไม่จำเป็นไม่ต้องเสี่ยงทายครับ ขอทีมงาน ปู่ศรีจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ตึงตึง
โอ้
โอเคครับ